เห็นคันน้ำยานางตำข้าวเบียร์ทุกคนก็สิรู้เนาะจ้าว่าสิเฮ็ดอิหยังกินลงทุ่งนาได้หน่อไม้มาก็เลยคิดว่าสิแกงแซ่บๆกินเมนูนี้กินยามใดก็ยังแซ่บคือเก่ากับข้าวเหนียวซดน้ำร้อนๆสุดเท่านั้นล่ะจ้าก็สิแกงใส่เห็ดขมกับกีป่มพร้อมนี่ก็ไปหาลักขุดอยู่คูนาของเฒ่าพ่อป่มน้ำท่วมมันก็ตื้นตื้นขุดง่ายคักหน่อไม้มื้อนี้ก็สิใส่หมากผักหวานบ้านกับยอดผักหวานบ้านพร้อมหน่อไม้ใส่เห็ดขมกับกีป่มลงไป
ยัง เมนู กิน มื้อนี้ กีป่ม จี แกง ใส่ เพิ่มความ
หอมโดยหัวกิ่งไคหัวกิ่งไคก็คือตะไคร้นั่นล่ะจ้าท่านเพิ่นอาจสิบ่รู้เนาะว่าหัวกิ่งไคคืออิหยัง
หัว บาง
ใส่บักพริกลงไปความเผ็ดก็ตามชอบเลยจ้าจากนั้นเราก็ใส่ข้าวเบียร์
จาก
ข้าวเบียร์นี่ต้องใส่หลายๆจักหน่อยเด้อจ้า แกงหน่อไม้นี่ต้องเฮ็ดแบบข้นๆเหนียวๆมันจั่งแซ่บเหนียวตุ้ยๆเอาข้าวเหนียวคุยมันก็สุดยอดความแซ่บ
เฮ็ด พี่น้องจ๋า
อย่าลืมคนดูๆเด้อจ้า เดี๋ยวข้าวเบียร์มันสิติดก้นหม้อ
จากนั้นก็ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาแดก
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหวานกลมกล่อมเป็นความชอบส่วนตัวเด้อจ้า
อันนี้ก็
เวลาแกงหน่อไม้มักใส่น้ำตาลนำก็คือผงวิเศษใส่หลายๆเลยจ้า
ขาดบ่ได้
มันจั่งแซ่บจั่งนัวรสดีลงไปอีกจักหน่อยจากนั้นก็คนๆๆให้เข้ากันซิมรสชาติเลยจ้าอาหารอีสานนี่ต้องหนักไปทางปลาแดก
ตามด้วย จาก อาหาร
ซิมเบิ่งแล้วมันจางก็สิเติมน้ำปลาแดกลงไปอีก คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยท่านแม่เพิ่นแกงให้กินเพิ่นสิใส่กุดจี่พร้อมนี่กินกับยอดอือทือยอดผักเกษตรนี่เข้ากันคักทือนี่ก็สิคล้ายๆต้นข่าต้นขิงนี่ล่ะจ้ามันก็สามารถเอามาลวกกินได้คือหน่อข่าพอดีแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า
แกงหน่อไม้ ต้นอึก หน่อ ซิม
มื้อนี้ใส่ผักหวานบ้านผักอีตู่แล้วก็ผักขาด้วยลูกโดดอีกจักสี่ห้าหน่วยเอาไว้กัดไว้แกมหน่อไม้ก็สุกแล้วพี่น้องจ้า
ตาม แกง
หอมหอมเป็นตาแซ่บคักเวลากินข้าวอีกแล้วมาพี่น้องสะพายกล่องข้าวมากินข้าวนำกันซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆนำกันหลายๆคนมันจั่งแซ่บจ้า
ได้ มา กิน